วิธี ป้องกัน แมงหนามดำหรือว่า ด้วงเจาะมะพร้าวนะครับก็หาขวด น้ำเปล่าๆมาเจาะรูทางก้นสักสองสามรูแล้วใส่ ลูกเหม็นไปสักสองลูกสามลูกสี่ลูกนะครับ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาปากขวดไว้ หา หาเชือกมามัดติดหลัก ติดหลักไว้งี้แล้วก็จะไปเสียบไว้ที่ข้างๆ ต้นมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ มาตามกันดูหน่อย ครับ เนี่ยมาเสียบไว้งี้ อย่างนี้เหม็นมันก็จะมาไม่มามารบกวนไม่มาใกล้นะครับ นี้ ใกล้ต้นมะพร้าวงี้ นี่ เหม็นเลือกเหม็น ไม่มาใกล้ ป้องกันแมงหนามดำ ด้วงแรดนะครับเนี่ยเนี่ยทำงี้ สูงหน่อยสูงอีกหน่อย เหม็นก็จะไม่มาใกล้ ป้องกันไปเป็นทีละต้นทีละต้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยป้องกันไว้งี้ ห้อยไว้งี้ เดี๋ยวมาตามดูต้นต่อไป ต้นต่อไปก่อน ต้นต่อไป ต้นนี้ก็ใส่อีก อีก ปักอีกเอาไว้ใกล้ๆนี่ ใกล้ๆใบมะพร้าวนี่ เหม็นก็จะไม่มารบกวน อย่างนี้นะครับ ต้นละ ใส่ต้นนี้อีก ไม่สะดวกเพราะถือมือเดียวนะครับ ปักอีก ปักอีกใกล้ๆอย่างนี้ ใกล้ๆอย่างนี้ นะครับ เขาเรียกก็ใส่ทีละ หรือจะใส่ในกลีบ มะพร้าวเลยก็ได้ เขาแล้วใส่ ตรงผ้าแมส เดี๋ยวนิดเดียว จะช่วยได้ ไม่ให้มาใกล้เลย หลายต้นละ ต้นที่สี่ ใส่อีก อย่างนี้นะครับ ใส่อีก มันอยู่ระหว่างต้นนี่ใกล้ๆชิดใบเนี่ย อย่างนี้นะ นี่ ใกล้ชิดใบนี่ขยับขึ้นหน่อย นี่ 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 ใกล้ นี่ใส่อีก อ่า ที่หก เราก็ใส่อีก ใส่อีก ใส่อีก ใส่สักสอง ขวดก็ได้นะครับ สองขวดก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ต้นที่เจ็ด ต้นที่เจ็ดต้นนี้ เจ็ด ใส่อีก เจ็ด ต้นนี้ใหญ่หน่อยใส่สองใส่สองขวดก็ได้เอา เจ็ด เจ็ด ต้นที่ใส่อีก ต้นนี้ใส่สองขวดก็ได้ต้นโตหน่อย แปด ใส่อย่างเงี้ยไปทุกต้นทุกต้น หรือจะใช้ผ้าแมส มัดผูก ไปแล้วก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ ผูกผ้าแมสไว้ เหม็นก็จะไม่มาใกล้เลย นี่ก็ได้ เสียหนึ่งอัน เลยเพิ่ม เพิ่มหลุมนี้ นี้นี้อีกหนึ่งขวดก็ได้ นี่นะครับ